ตั้งสติสัมปชัญญะ ฟังเทศน์ ฟังธรรมะ ด้วยการกำหนดสติสัมปชัญญะ ไว้กับร่างกายของตน ตลอดกาลเวลาให้มีความชัดเจน ให้มีความใส่ใจแน่วแน่และมั่นคง มั่นคงในภาวะสติสัมปชัญญะ มั่นคง ในการปรับปรุงแก้ไขตนเองเสมอ เวลาฟังเทศน์ฟังธรรมะต่อหน้าครูบาอาจารย์ท่านแสดงให้ฟังนั้น ผู้ฟังนั้นต้องมีความเคร่งครัด เรียกว่าเคร่งครัดในการฟังเทศน์ฟังธรรมก็ต้อง ประกอบไปด้วย ความเพียรชอบ ประกอบไปด้วยสติและสัมปชัญญะ อันรู้อยู่กับกายตลอดกาลเวลามีความเคร่งครัด ในการที่จะใส่ใจที่จะ นั่งสมาธิบัลลังก์ให้องอาจกล้าหาญ แน่วแน่มั่นมั่นคง รักษาจิตใจ เก็บจิตใจไว้กับตัวกับร่างกายของตนตลอดกาลเวลาเช่นนั้น ไม่ส่งจิตใจออกไปนอกร่างกาย ไม่ส่งจิตใจออกไปในที่ไหนทั้งสิ้น ยังคงมั่นคงและรู้อยู่กับร่างกาย ใส่ใจมีความแน่วแน่มีความชัดเจน หากธรรมะ เหล่านั้น มีกำลังมากพอแล้วถึงกาลเวลา ถึงกาลเวลาอันสมดุลแล้ว ก็จะออกดอกออกผลเป็นความสงบร่มเย็น เป็นความที่ว่าเราจะมีจิตใจ เป็นแต่ตัวของตัวเองเท่านั้น ซึ่งปราศจากรูปนามขันธ์ห้าอย่างสิ้นเชิงได้ซึ่งปราศจากความคิดฝันดีชั่วอย่างสิ้นเชิงนั้นได้ ในบางกาลบางเวลาที่มนุษย์สัตว์โลกคนเราหรือผู้ปฏิบัติธรรม ที่ยังมีอาสวะกิเลสอยู่ ยังไม่สิ้นจากอาสวะกิเลสอย่างเด็ดขาด ในบางกาลบางเวลานั้น จิตใจบุคคลก็สามารถที่จะ มีความว้าเหวและเงียบเหงาในใจนั้นได้ หรือไม่ก็ เกิดความทุกข์ตมเกิดความทุกข์ในใจความทุกข์ตรม เพราะมัวแต่ส่งจิตใจออกไป นอกกายนอกใจนั้น มัวแต่ส่งจิตใจออกไปหาคนอื่นสิ่งอื่น จึงเกิดความคิดถึงเกิดความทุกข์ใจ เกิดความยึดมั่นความทุกข์ใจสารพัดทุกสิ่งทุกประการเยอะแยะมากมาย อยู่ตามลำพังก็ว้าเหวและเงียบเหงาอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเรามีความสังเกต จิตใจ ให้ดีๆแล้วเราลองสังเกตดูจิตใจให้ดีๆ เราก็จะพบว่า จิตใจล้วนแล้วแต่ส่งออกนอกทั้งสิ้นนั่นแหละ จิตใจส่งออกนอกทั้งสิ้นเหล่านั้นนำมาซึ่งความทุกข์ทั้งนั้นแหละ นำนำมาซึ่งความหงอยเหงาเศร้าซึมความทุกข์ใจนั่นแหละ จิตใจเช่นนั้นจะไม่มีวัน สงบร่มเย็นได้ จิตใจที่ส่งออกนอกกายนอกใจนั้นไม่มีวันที่จะสงบร่มเย็นได้ไม่มีวันที่จะ อบอุ่นใจได้ แต่ถ้าบุคคลเชื่อพระธรรม เชื่อในการบำเพ็ญกรรมฐาน รักษาศีลเจริญภาวนา โดยเฉพาะเมื่อรักษาศีลดีแล้วก็ตาม สิ่งสำคัญว่าต้องเข้าใจเจริญกรรมฐานเจริญภาวนา กรรมฐานเนี่ย ถ้าเราลึกซึ้งมันจริงๆลึกลึกซึ้งถึงใจเราเราจะไม่มีความเบื่อความเบื่อหน่ายความรังเกียจในการเจริญภาวนาในการเดินจงกรมนั่งสมาธิเนี่ยนะ เราจะไม่เบื่อเลย เราจะไม่เบื่อในการ เจริญจิตตภาวนานะ เราจะไม่เบื่อในการรักษาสติสัมปชัญญะเจริญสติสัมปชัญญะบำเพ็ญสมาธิ บำเพ็ญปัญญารู้แจ้งกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย การบำเพ็ญธรรมะเหล่านี้เจริญธรรมะเหล่านี้เจริญให้มากก็ทำให้มาก เราจะไม่มีความเบื่อหน่ายความท้อแท้เลย หากว่าเรา รักษาจิตใจให้อยู่กับร่างกายเป็นหลักได้ เราจะมีแต่ความอบอุ่นจิตใจ เราจะมีแต่ความชุ่มชื้นความอบอุ่นจิตใจความร่มเย็นจิตใจจะบังเกิดขึ้น แน่นอนละ เมื่อเรามีอายุมากเข้าวัยกลางคนวัย สู่วัยชราภาพมีอายุมากขึ้นกันเนี่ย เราก็ เราก็ละละทิ้งวัยสังขารมาหมด วัยเยาว์ก็หายหมดวัยหนุ่มวัยสาววัยเด็กวัยเด็กวัยหนุ่มวัยสาววัยเยาว์หายหมดเลยเห็นไหมล่ะ นั่นคือความไม่เที่ยงของของสังขารไง มันมีแต่ความไม่เที่ยง นั่นแหละ และเราจะ ย้อนวันเวลา เราจะย้อนวันเวลาไปสู่ วันเก่าๆในอดีตที่ผ่านมานั้นมันก็ไม่ได้นี่แหละ พระธรรมจึงสอนให้ปลงให้วาง ว่าอดีตก็ละไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึง บุคคลไม่ควร อาลัยอาวรณ์ กับสิ่งที่ล่วงไปแล้วนั้น และไม่พึง วิตกกังวลใจ กับสิ่งที่เป็นอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนั้นเห็นไหมล่ะ แต่บุคคลควรทำจิตใจ ให้ดิ่งรู้อยู่ในปัจจุบันก็คือการเก็บจิตใจ ไว้กับร่างกายตนตลอดเวลาได้นี่แหละความพ้นทุกข์หนทางพ้นทุกข์มันอยู่ตรงนี้หนทางความสงบร่มเย็นมันอยู่ตรงนี้ หนทางของการดับการปรุงแต่งถึงอดีตถึงอนาคต ถึงสิ่งต่างๆในภายนอก หนทางของการดับการปรุงแต่งเนี่ยความพ้นทุกข์มันอยู่ที่นี่เอง มันอยู่ที่ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันกาย นั่งบัลลังก์สมาธิอยู่ ก็ต้องมีสติมีสัมปชัญญะตลอดเวลานี่ปัจจุบันกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน สติรู้ตัวทั่วพร้อม แนบรู้ไว้กับร่างกายตลอดกาลเวลาเนี่ยเคยเทศเคยบอก ตอกย้ำตั้งเท่าไหร่แล้ว เมื่อบุคคลเห็นคุณค่าของการรักษาสติสัมปชัญญะรักษาจิตใจ รู้จักเก็บจิตใจไว้กับร่างกายตน ร่างกายที่นั่งบัลลังก์สมาธิถ้าหากว่าเราเป็นคน ไม่หลับไหลแล้ว การตั้งสติ ไว้ในถ้ำกลางกายเนี่ย ถ้ำกลางลำตัวเราเนี่ยตั้งแต่ลำตัวทั้งหมดเลย เน้นรับรู้ลำตัวเป็นหลัก ส่วนรับรู้กายนั่งศีรษะมันก็ เราก็ต้องแผ่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมด้วยเหมือนกันแต่ต้องเน้น เน้นในส่วนของการรับรู้ลำตัวเราเนี่ย รับรู้ตัวทั่วพร้อมไปหมด ทั้งร่างกายนั่นแหละ ร่างกายเรายาวาหนาคืบ ท่ามกลางกายก็ก็นี่แหละ ระหว่างลำตัว ตั้งแต่ลำตัวตั้งแต่กลางอกลงไปอ่ะ จนถึงท่ามกลางท้องเนี่ย ลำตัวเนี่ยรับรู้ทั้งลำตัวทั้ง หรือว่าเราจะรับรู้ลำตัวด้วยแล้วก็รู้รู้เข้ามารู้เข้ามาเนี่ยท่ามกลางกายเนี่ยท่ามกลางอกลงมาถึงในท้องเนี่ย รับรู้ แล้วก็ขณะเดียวกันก็แผ่ความรู้สึกตัวทั่วร่าง ของมันทำได้เรียกว่ารู้พร้อมทำความรู้พร้อมเช่นเนี้ย ใจเราจะเป็นสมาธิใจเราจะ สงบร่มเย็นนะ เมื่อใจสงบร่มเย็นมันจะไม่ดิ้นรนเลยความดิ้นรนก็ดับหมดความคิดดิ้นรนต่างๆนานากิเลสความทะยานอยากความดิ้นรนมันเป็นความทุกข์ใจทั้งนั้นแหละ ความทุกข์ใจทั้งนั้นแหละ อาการดิ้นรนของใจอ่ะความทะยานอยากความคิดเนี่ยมันเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งนั้น หนทางดับทุกข์เนี่ยเก็บจิตใจไว้กับตัวเก็บจิตใจไว้กับร่างกายตลอดเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเนี่ย แล้วบุคคลก็จะดับได้ดับความทุกข์ใจความว้าเหวและเงียบเหงาในใจได้ จิตใจเป็นตัวของตัวเองได้เลยแล้วก็พ้นทุกข์ได้เท่านั้นแหละ พ้นทุกข์ไป ก็ยังไม่ใช่ว่าพ้นทุกข์เด็ดขาดสิ้นเชิงเป็นพระอรหันต์หรอกแต่ก็จะพ้นทุกข์ไปเป็นระยะระยะไป ไต่เต้าไปขึ้นบันไดปีนบันไดขึ้นบ้านก็ต้องค่อยๆปีนไปทีละขั้นทีละขั้นไม่ใช่กระโดดพึบเดียวขึ้นถึงบนบ้านเลยชั้นสุดท้ายเลยมันก็ไม่ใช่ ไม่มี ไม่งั้นแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะไม่ได้แสดงมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเอาไว้หรอก ท่านจะไม่ได้แสดงโสดาบันสกทาอนาคามีพระอรหันต์ไว้หรอก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ก่อตั้งก่อตั้งศาสนาขึ้นมาเองท่านเป็นคนบัญญัติแสดงไว้ บัญญัติแสดงไว้เองเลย มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งต้องเดินไปตามนี้ ปฏิปทาพระโสดาบันก็ต้องเจริญมรรคแปด เจริญมรรคแปด รวมลงมาที่ศีลสติสมาธิปัญญาสติปัฏฐาน นี่แหละ การบำเพ็ญมรรคแปดของโสดาบันการบำเพ็ญมรรคแปดของสกทาการบำเพ็ญมรรคแปดของพระอนาคามีบุคคลการบำเพ็ญมรรคแปดของพระอรหันต์ก็แตกต่างกัน ผล ผลที่จะได้รับคือวิมุตติความหลุดพ้นแห่งดวงจิตมีมากน้อยได้ ได้รับมากน้อยแตกต่างกันไปนั่น ฉะนั้นเราต้องเห็นคุณค่า เก็บจิตใจไว้ กับร่างกายตลอดเวลาเนี่ยเราจะพ้นทุกข์ได้ ความเคร่งครัดในการปฏิบัติเราต้องมีตลอดเวลาเคร่งครัดในการฟังธรรมเคร่งครัดในการเดินโยกมนั่งสมาธิ กิริยาอาการเคร่งครัดใจเราก็เคร่งครัดด้วย จิตใจอยู่กับตัวจริงๆพิจารณาให้มันถ่องแท้ว่าเออขณะที่ใจเรามันคิดเพลิดเพลินไปทะยานอยากไปนั่นน่ะ กับการที่เรามีจิตใจรู้จักเก็บจิตใจไว้กับร่างกายกับเนื้อกับตัวเนี่ย มันเป็นภาวะตรงกันข้ามไหมมันเป็นภาวะภาวะแตกต่างกันไป แตกต่างกันไหมล่ะเราต้องสรุปให้มันได้เมื่อเรามีปัญญาเรา เห็นได้อย่างนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าเออ การคิดเที่ยวเตะเล่ร่อนไปไหนส่งจิตใจไปหาคนอื่นสิ่งอื่นน่ะมันมีแต่ทุกข์ใจทั้งนั้นน่ะ แต่แต่การที่เราเก็บจิตใจไว้กับร่างกายเนี่ย เก็บจิตใจไว้กับร่างกายตลอดเวลารักษาจิตใจรักษาสติสัมปชัญญะไว้กับร่างกายตลอดกาลเวลาเนี่ย นี่คือความอบอุ่นใจที่แท้จริง และนี่แหละหนทางความร่มเย็นหนทางความพ้นทุกข์มันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย เราจะต้องเห็นคุณค่า จิตใจคนเราอ่ะ นั่นแหละสารพัดเลยเผลอไม่ได้เผลอแป๊บเดียวก็ไปแล้ว เผลอแป๊บเดียวเราก็ไปเราก็รู้เราทัน เราเราเราก็ ไม่ให้จิตมันหลงเราก็กำหนดกำหนดสติสัมปชัญญะขึ้นมาใหม่ก็เท่านั้นเอง กำหนดสติสัมปชัญญะรับรู้ตัวทั่วพร้อม รับรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายขึ้นมาใหม่จิตใจเราก็จะอยู่ที่ร่างกายแล้ว ถ้าเราเจริญสติสัมปชัญญะรับรู้ไว้กับร่างกายตลอดเวลาได้จิตใจในขณะนั้นเวลานั้น จิตใจก็อยู่กับร่างกายตลอดเวลาเวลาแล้วนั่นแหละ ฉะนั้นเราต้องรู้จักด้วย วันเก่าๆย่อมผ่านไปไงกาลเวลาสรรพสิ่งอ่ะย่อมไม่เที่ยงเสมอไง เราอยากจะย้อนเวลานะ อยากจะย้อนเวลากลับคืนไปสู่วันเก่าๆเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นมันมีแต่ความไม่เที่ยงไง บุคคลจึงไม่ควรอาลัยกับอดีตที่ล่วงไปแล้วไง ควรตั้งสติสัมปชัญญะควรรู้ปัจจุบันนี้เท่านั้น และทำสิ่งต่างๆในปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด ใครมีหน้าที่กิจการงานทำทำการงานอะไร ต่างๆนานาก็ต้องทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด ใคร เมื่อละเว้นจากหน้าที่การงานแล้วเรามาเข้าที่เดินโยกมนั่งสมาธิ เราก็มาทำหน้าที่ทำการงานเจริญภาวนาของเราเราก็ต้องทำมันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าเราจะทำกิจการงานภายนอกหรือการงานภาวนาการปฏิบัติธรรมเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด ทำในปัจจุบันเนี่ยให้ดีที่สุด ไม่ควรวิตกกังวลใจกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนั้น อดีตก็ไม่ต้องยิ่งไปกันใหญ่เลยมีแต่ทุกข์ใจทั้งนั้นแหละ บุคคล มัวปล่อยตัวปล่อยใจ ให้ละอาลัยอาวรณ์กับสิ่ง ต่างๆที่ล่วงไปแล้วนั้นก็ทุกข์ใจทั้งนั้น อนาคตก็ยังมาไม่ถึง สิ่งที่อยู่นอกกายนอกใจล่ะ เราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเราต้องเคร่งครัดไง เราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเราต้องเคร่งครัดตั้งสติกำหนดสติกำหนดความรู้ตัวเพราะเรายังไม่หลุดพ้น เราต้องเข้าใจกำหนดจิต กำหนดจิตไว้กับร่างกายตลอดเวลานั่น กำหนดสัมปชัญญะของเรากำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายนั่น พิจารณาจิตฝึกฝนจิต ของเราอยู่อย่างนั้น อย่าปล่อยให้จิตใจเพลิดเพลินไปที่ไหน มันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งนั้น มีอะไรบ้างล่ะ ที่จะอยู่กับเราอย่างเที่ยงแท้ถาวรตลอดไปนั่นน่ะ มันไม่มีเลย แม้แต่ร่างกายของเราก็มีแต่ความไม่เที่ยง วัยหนุ่มวัยหนุ่มวัยสาวหายหมด วัยหนุ่มวัยสาววัยเยาว์หายหมดวัยเด็กหายหมดเลย เหลือแต่แก่งักแก่ชรา เหลือแต่ที่จะเข้าโลง มีแต่การเปลี่ยนแปลงอ่ะสังขารน่ะ และสังขารความคิดล่ะก็เปลี่ยนแปลงเกิดดับหมด มันเกิดดับตลอดเวลา แต่ความหลงของเรานี่สิร้ายกาจมันหลงไม่หยุดอ่ะ ก็มันไม่เข้าใจตั้งสติตั้งความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลานั้น มันก็หลุดพ้นไปจากการปรุงแต่งคิดนึกเด็ดขาดสิ้นเชิงไม่ได้หลุดพ้นไปจากความหลงไม่ได้ หลงอะไรบ้างหลงสรรพสิ่งทั้งปวงหลงในกายหลงในความคิดทั้งปวงนี่ไงนี่ไงหลงหลงหลง นี่ไงบึงของหลงไงบึงของหลงบึงของหลงมันคืออะไร รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันโอชะอันกามคุณห้านี่ไงหลงเนี่ยเป็นบึงบึงอันใหญ่หลวงโลกทั้งใบโลกอันวิจิตรเนี่ยเป็นบึงบึงทั้งนั้นน่ะกายของเราความคิดของเราขันธ์ห้าของเรามันก็คือบึง เรียกว่าบึง บึงของความหลง มันเป็นบึงของความหลงบึงของหลง ไอ้จิตก็หลงหลงหลงไม่หยุดอ่ะ มันหลงไงหลงอยู่ หลงอยู่ในบึงของหลงนั้น หลงไม่มีจบไม่มีสิ้นนับภพนับชาติไม่ถ้วน ก็ไม่เคยกำหนดสติสัมปชัญญะ ให้รู้กายให้รู้จิตใจของตน ไม่เคยปล่อยวาง ไม่เคยรู้จักเลยสติมรรคสมาธิมรรคปัญญามรรคมรรคมีองค์แปด สติมรรค สติแนบรู้กายตลอดเวลาไม่เผลอไผลไปไหนเลยก็ไม่รู้จักข้อปฏิบัติเหล่านี้แล้วจะพ้นทุกข์ไปได้อย่างไรล่ะ แล้วจะดับความหลงได้อย่างไรมันก็ดับความหลงไม่ได้ ฉะนั้น เราจึงต้องมาบำเพ็ญปฏิบัติกัน พระธรรมพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อเราพระธรรมนั้นเกิดขึ้นมาก็เพื่อเรา เพื่อประโยชน์ดวงจิตของเราโดยตรง เพื่อให้เราประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมนั้นเพื่อให้จิตใจเราหายหลงนั่นเอง เพื่อให้จิตใจเรา ดับความลุ่มหลง ในบึงอันกว้างใหญ่นั้นเสีย บึงอันกว้างใหญ่บึงของหลงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกามคุณห้าทั้งหมดขันธ์ห้าของเรา เป็นบึงอันใหญ่หลวง หรือเป็นทะเลอันอันกว้างใหญ่เราก็ลอยทะเลมันอยู่ที่เนี่ยแหละ ก็เลยไปพระนิพพานหลุดพ้นกันไปไม่ได้มัวเสียดายอยู่ แต่เหล่าพระอรหันต์พระอริยเจ้าผู้ประเสริฐชั้นสูงสุดที่ท่านหลุดพ้นโดยชอบแล้ว มันก็เหมือนกับน้ำลายของท่านนั่นแหละท่านบ้วนทิ้งหมดแล้วท่านไม่มาเสียดายเลย ท่านจึง ดับขันธ์ดับความคิดดับกิเลสตัณหา ดับไปแล้วปรินิพพานโดยชอบเป็นภาวะที่ปราศจากธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้า เป็นภาวะที่ปราศจากกิเลสมาร เรียกว่าดับขันธ์ปรินิพพานไป โดยชอบสุญญตาพระนิพพาน นั่นน่ะ เราก็ต้องเดินตามท่านไปสิ การที่เรามีโอกาส ได้อยู่ตามลำพังฝึกฝนตนฝึกฝนจิตวิญญาณของตน เราก็จะได้ที่พึ่งอันประเสริฐ เราไม่ต้องไปห่วงหาอาทรกับใครๆทั้งนั้นน่ะ ในเมื่อเราละทิ้งเขามาแล้วเราจะไปห่วงหาอาทรไปยึดมั่นกับใครล่ะ เราจะไปห่วงหาอาทรไปยึดมั่นกับใครล่ะเราต้องระลึกถึงความตายเสมออ่ะเจริญอนุสติอ่ะ มรณานุสติอ่ะระลึกถึงความตายเพื่ออะไรล่ะ ระลึกถึงความตายพิจารณาความตายระลึกถึงความตายพิจารณาความตายเพื่อสิ่งใดเพื่อให้ใจ สลดสังเวชว่าเออทุกคนจะต้องตาย เมื่อตายแล้วก็ต้องตายจากกันไปหมด สักวันหนึ่งเราจะต้องตายจาก เราจะต้องตาย จิตใจเราจะต้องลาจากทุกสิ่งทุกอย่างไปอ่ะ ตอนนี้เราเตรียมตัวเตรียมใจให้อบอุ่น ไว้พร้อม ไว้พร้อมต้อนรับความตายหรือยัง จึงไม่ควรอาลัยอาวรณ์ยึดมั่นกับใครๆทั้งนั้นน่ะ เพราะว่า ลูกหลานญาติมิตรสหายทรัพย์สมบัติเงินทองเรา ความตายมาถึงเราต้องลาจากเขาไปเราคือดวงจิตต้องลาจากไปหมด กระทั่งว่าลาจากร่างกายนี้ไปด้วย ฟันซีกหนึ่งเราก็เอาไปไม่ได้ผมเส้นหนึ่ง หน้าหนังของเราผมของเราฟันซีกหนึ่ง เราก็ไปไม่ได้เราอุตส่าห์ ขัดถู ขัดถู ดูแลชวีมันสารพัดหลงสวยหลงงาม ผลสุดท้ายแล้วความตายมาถึงเอามันไปได้ไหมล่ะความสวยความงาม เอาไปไม่ได้สักอย่างหนึ่ง เอาลูกหลานญาติมิตรสหาย หมู่พวกพ้องเราเราก็ไปไม่ได้นี่แหละ พระธรรมท่านจึงสอนให้เจริญ มรณานุสติด้วยคือพิจารณาความตายเป็นอารมณ์ หรือระลึกถึงความตายนั้นเป็นอารมณ์ นั่นแหละเพื่อให้ใจสลดสังเวชเพื่อให้ใจปล่อยวาง ปล่อยวางจากความยึดมั่นกับคนอื่นสิ่งอื่นนั่นแหละ เมื่อใจปล่อยเมื่อใจปล่อยวางได้ใจก็จะสงบเข้ามา เป้าหมายของการเจริญอนุสติระลึกถึงความตายนั้น เพื่อให้ใจรู้จักปล่อยวางและ และสงบเข้ามา สงบเข้ามาเป็นตัวของตัวเองอยู่ที่กายนี้สงบอยู่รู้อยู่ แล้วก็พักอยู่ในความสงบ นี่แหละอานิสงส์ของการพิจารณาความตายจนจิตสงบ เมื่อจิตสงบแล้วก็ ทีนี้ก็ออกพิจารณากายเวทนาจิตธรรมของตนนี่แหละปัญญาวิปัสสนาก็จะเกิดขึ้นการระลึกถึงความตายนั่นเป็นสมถะแล้วก็ได้ปัญญาส่วนหนึ่งแต่ยังไม่ใช่วิปัสสนาเต็มที่วิปัสสนาเต็มที่เนี่ยจิตสงบเข้ามาแล้วเนี่ยระลึกถึงความตายแล้วจิตสงบเข้ามาแล้วพักอยู่ในความสงบพอสมควร เสร็จแล้วเราก็ ฝึกหัดออกใช้ปัญญาพิจารณาขันธ์ห้าของเราออกรู้กายเวทนาจิตธรรมของเรานี่ออกรู้พิจารณาทั้งรู้ทั้งพิจารณาคู่กันสองอย่าง ไม่ใช่ไปรู้อย่างเดียว รู้กายในกายอาการสามสิบสองรู้กายในกายรู้แบบพิจารณารู้เวทนารู้ความสุขความทุกข์ในกายในใจรู้แบบพิจารณา เราถึงจะแจ่มแจ้งตามความเป็นจริงได้ รู้เข้าไปในสัญญารู้รู้แบบพิจารณา ภาพต่างๆความทรงจำในใจรู้พิจารณาความคิดดีชั่วรู้พิจารณารู้พิจารณาไม่ใช่ไปรู้เฉยๆรู้เฉยๆมันไม่แจ้งได้รู้พิจารณาสังเกตมันจะแจ้ง รู้พิจารณาวิญญาณกิเลสตัณหารู้พิจารณามันจะแจ้ง แล้วก็ เมื่อรู้พิจารณาอย่างนั้น การรู้พิจารณาขันธ์ห้าแบบนั้น เราก็รู้พิจารณาเป็นไปเป็นระยะระยะไปได้เท่านั้น สิ่งสำคัญ อย่าลืมรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายนั่น การรู้พิจารณาขันธ์ห้า เราก็รู้พิจารณาไปเป็นระยะระยะไปเท่านั้น เมื่อเราหยุดรู้พิจารณาขันธ์ห้านั้น เมื่อนั้นขณะนั้นเราต้อง เราต้องมารู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างปากกายเป็นหลักคือรู้อยู่เฉย เวลาเรามารู้ตัวทั่วพร้อมหรือสติแนบรู้อยู่ที่กายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันน่ะ คือรู้อยู่อยู่เฉยๆนะ ไม่ไม่ใช่รู้พิจารณาคือการรู้พิจารณากายบ้างรู้พิจารณาความสุขความทุกข์ในกายในใจบ้างรู้พิจารณาความคิดบ้าง อันนั้นเรียกว่าเจริญสติปัญญาอันนั้นคือเป็นการรู้รู้แบบปัญญารู้แบบพิจารณามันก็จะรู้แจ้ง เราต้องทำสลับกันกับกับการรู้ตัวอยู่เฉยๆอยู่ที่ร่างกายเฉยๆนั่นแหละ การรู้ตัว การรู้ตัวอยู่ที่ร่างกายเฉยๆรู้ตัวล้วนๆรู้ตัวล้วนๆรู้อยู่ที่ร่างกายล้วนๆคือรู้อยู่อยู่เฉย นั่นแหละ สติสมาธิก็จะมีพลังจิตก็จะมีพลังถึงเวลาถึงเวลาเราก็ออกรู้พิจารณาขันธ์ห้าต่อไปสลับกันกับการรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ใช่ว่ารู้พิจารณารู้พิจารณาแล้วก็ ขณะที่ไม่ได้รู้พิจารณาขันธ์ห้าก็เตลิดไปไหนไม่รู้หลงไปไหนก็ไม่รู้ นั่นเรียกว่าภาวนาไม่เป็นมวย นั่นเรียกว่าภาวนาไม่เป็นคนที่ภาวนาเป็นเวลารู้พิจารณากายแล้วรู้พิจารณาเวทนาจิตธรรมแล้วรู้พิจารณาความคิดแล้ว เสร็จแล้วทุกครั้งเมื่อไม่ได้รู้พิจารณาอย่างนั้นก็ต้องกลับมาทรงสติสัมปชัญญะ มาทรงความรู้ตัวทั่วพร้อม มาเก็บจิตใจไว้กับร่างกายต่อไปนั่นนั่นแหละในวันทั้งวัน เรียกว่ารู้ตัวทั่วพร้อม หรือหรือรู้ในท่ามกลางกายของเรารู้ในลำตัวของเรารู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ร่างกายนั่นแหละ ให้เข้าใจตรงนี้ให้ได้ นั่นแหละคือการเก็บจิตใจไว้กับตัวเป็นหลัก เก็บจิตใจไว้กับตัวเป็นหลักถึงเวลาถึงเวลาเราก็พิจารณาขันธ์ห้า ชั่วขณะที่เราไม่ได้พิจารณาขันธ์ห้าเราก็ต้องเก็บจิตใจไว้กับตัวเป็นหลัก เก็บจิตใจไว้กับตัวกายนั่นนั่นแหละเป็นหลัก รู้ตัวกายล้วนๆเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน ต่อไปมันก็จะ เมื่อเราเก็บจิตใจ ไว้กับ การรู้ตัวกายเป็นหลักเช่นนั้น เมื่อเราเก็บเก็บจิตใจ เมื่อเราเก็บจิตใจไว้กับตัวกายเป็นหลักได้เช่นนั้นต่อไปเมื่อชำนาญแล้ว ธรรมะตรงนั้นมีกำลังอย่างยิ่งแล้ว จิตดั้งเดิมแท้นั้นมันจะรู้ตัวของมันเอง มันจะเกิดการรู้ตนเห็นตนอย่างแจ่มแจ้งตามความเป็นจริงแล้วมันก็จะเป็นไปเพื่อปล่อยวางกายปล่อยวางความคิดนั่นแหละมันก็จะเป็นไปเพื่อความเป็นอิสรภาพนั่นแหละ ต่อไปทีนี้มันก็จะรู้ทั้งกาย มันก็จะรู้กายด้วย มันก็จะรู้ตัวมันเองล้วนๆด้วย และมันก็จะรู้ว่าตัวมันเองล้วนๆนั่นน่ะไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่ความคิดอย่างเด็ดขาดสิ้นเชิงเลย นั่นแหละธรรมะปฏิบัติ นั่นแหละถ้าเรารู้ได้อย่างเงี้ยเรียกว่าคุณธรรมเกิด คุณธรรมเกิดไม่ขั้นใดก็ขั้นหนึ่งละ อย่างน้อยก็คือพระโสดาบันสำเร็จแน่นอนได้แน่นอน ถ้าเรามีบุญญาธิการ บุญญาธิการสูงบางทีก็จะ ภูมิจิตภูมิทัน ภูมิจิตภูมิธรรมนั้น ก็จะเลื่อนสู่สถานะสูงขึ้นระดับพระสกทาคามีพระอนาคามีได้ทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นปัจจุบันต้องเก็บจิตใจไว้กับตัวตลอดเวลาให้ได้ เก็บจิตใจไว้กับตัวเท่านั้นเราจะ เราจะอบอุ่นใจได้ เราเราจะพ้นทุกข์ได้และเราจะมีความสุขใจที่แท้จริงได้ สุขจากความปล่อยวาง สุขอื่นยิ่งกว่าการปล่อยวางและสำรวมตนอยู่ในธรรมแล้วไม่มี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแสดงไว้ว่า สุขอื่นยิ่งกว่า ยิ่งกว่าการปล่อยวางสรรพสิ่งทั้งปวงนั่นแหละปล่อยวางกายปล่อยวางความคิดทั้งปวงนั่นแหละ แล้วสำรวมตนอยู่ในธรรม สำรวมตนอยู่ในกายตลอดเวลานี่แหละ รักษาสติสัมปชัญญะ ให้แนบรู้อยู่ที่กายตลอดเวลานี่แหละ เก็บจิตใจไว้กับตัวกายตลอดเวลานี่แหละ เก็บจิตใจไว้กับร่างกายตลอดเวลานี่แหละ อันนี้แหละ ความสุขที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้ สุขอื่นยิ่งกว่าการปล่อยวางสรรพสิ่งทั้งปวง สุขอื่นยิ่งกว่าการปล่อยวางความคิดปรุงแต่งความทะยานอยากนั้น แล้วสำรวมตนอยู่ในธรรม แล้วไม่มี ท่านจึงบอกว่าสุขอื่นยิ่งกว่าการปล่อยวางและสำรวมตนอยู่ในธรรมแล้วไม่มี เราต้องสำรวม สำรวมตน อยู่ในธรรมะปฏิบัติที่ท่านบอกกล่าวที่ครูบาอาจารย์พยายามเทศให้ฟังนั่นแหละ สุขอื่นยิ่งกว่าการปล่อยวางปล่อยวางอะไรบ้างก็ปล่อยวางสรรพสิ่งทั้งหมดในโลก ว่าโดยย่อก็คือ ปล่อยวางกายปล่อยวางความคิดทั้งปวง ปล่อยวางความคิดถึงสิ่งทั้งปวงนั่นแหละ ไอ้ที่เราไม่สงบ ในทุกวันนี้นั้นก็ใจมันหลงไปตามความคิดนั่นน่ะ หลงไปตามความทะยานอยากนั่นน่ะ สุขอื่นยิ่งกว่าการปล่อยวางสิ่งทั้งปวง ปล่อยวางความคิดทั้งปวงปล่อยวางกายปล่อยวางความคิดทั้งปวง แล้วสำรวมตน อยู่ในสติสัมปชัญญะ อยู่ในร่างกายตลอดเวลานั่นแหละ เก็บจิตใจไว้ที่ร่างกายตลอดเวลาเช่นนั้นแหละ เราจะอบอุ่นได้อย่างอบอุ่นใจได้อย่างแท้จริง จิตใจเราจะสงบร่มเย็น จิตใจเราจะ พ้นทุกข์ได้ หลุดพ้นไปจากความทุกข์ตมในหัวใจนั้นได้ จะกลายเป็นจิตใจที่อบอุ่นใจมีความสุขจริงๆสุขอื่นยิ่งกว่าการปล่อยวางและสำรวมตนอยู่ในธรรมแล้วไม่มีแต่ต้องเป็นธรรมะปฏิบัติตรงนี้ด้วย ต้องเป็นธรรมะปฏิบัติตรงนี้ด้วย ให้รู้เรื่อง ฉะนั้น เราจะล่วงพ้นไปจากความทุกข์ความโศกความทุกข์ตมในหัวใจนั้นได้ ผู้ปฏิบัติธรรมหรือไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรมก็ตามเถอะ จะต้องรู้จักพระธรรมนั้นให้ได้ ทราบซึ้งถึงพระธรรมคำสอนนั้น ตระหนักถึงพระคำพระธรรมคำสอน ที่ท่านสอนให้รู้จัก เก็บจิตใจไว้กับตัวนั้น มันศึกษาเราเรียนเขียนอ่าน สุขอื่นยิ่งกว่าการปล่อยวางสิ่งทั้งปวง และสำรวมจิตใจ ให้รู้อยู่กับกายตลอดเวลานั่นแหละ สุขอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีหรอก และหนทางนี่แหละ เราจะพบกับ ความสุขสงบ ทางจิตวิญญาณของเราได้อย่างแท้จริง ธรรมะตรงนี้จำเป็นมากต่อทุกดวงจิต แม้ว่าบุคคลนั้น เขาจะไม่รู้จักการปฏิบัติธรรมก็ตาม ธรรมะตรงนี้ก็จำเป็นตามนั้นนั่นแหละ ยิ่งผู้ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย ชอบเมื่อลอยชอบขาดสติสัมปชัญญะเนี่ย ก็ยิ่งต้องตระหนักในธรรมะตรงนี้อย่างยิ่ง เพราะเราจะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมที่หลอกลวงชาวบ้านเขาเราจะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมที่ดีไม่ได้ หากเรามัวมาปล่อยให้จิตใจเมื่อลอยฟุ้งซ่านไปที่ไหนก็ไม่รู้ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยมันก็ใช้ไม่ได้ เราเราจะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีได้อยู่อยู่วัดวาราม เราจะต้องเข้าใจธรรมะบทนี้ให้ได้ สุขอื่นยิ่งกว่าการปล่อยวาง ปล่อยวางสรรพสิ่งทั้งปวงปล่อยวางกายปล่อยวางความคิด ปล่อยวางกิเลสความทะยานอยากและสำรวมจิตใจ ให้อยู่กับกายตลอดเวลานั่นแหละ จิตใจจะอบอุ่นใจและพ้นทุกข์ได้หลุดพ้นได้ อันนี้สำคัญมาก จะเทศให้ฟังพอสมควร แล้วก็ให้ภาวนา อยู่ในความสงบเงียบงันต่อไป ให้ทบทวนธรรมะอย่างที่บอกกล่าวเทศให้ฟังนั้น ตั้งสติสัมปชัญญะให้มีความชัดเจน เอวังพอสมควรแก่เวลา